เป็นห่วงครับผม <laughs>
ดีเจแคมฟอกอ่ะเนี่ย
เอ้า
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
เออพูดอย่างนี้มีแนวเดียวแหละ
เอาฮะดีเจนะยังไม่เข้ามานะฮะทาง
ผมเข้าบ่อยผมเข้าบ่อย ผมเข้าบ่อยแคมฟอก
ปาร์ตี้ใน Need for Speed World Cup Thailand นะฮะโอ้โหเจอแจกกันมาฮะมีเปิดเพลงด้วยฮะ
ชื่อว่าแล้ว
เอานะฮะชวนกันเลยนะฮะ
โอ้ดีเจรวยครับขับเบนซ์ด้วย
อะไรนะฮะ
ดีเจรวยอะครับขับเบนซ์ด้วย
นะฮะ ในเกมมันเป็นแค่มายานะฮะ <laughs>
<laughs> ผมจริงดีเจขับอะไรอ่ะ
จริงๆเหรอฮะดีเจขับจักรยานครับผม
อ่า <laughs> ซิกเกียร์วะ
BM ฮะ <laughs>
สุดยอด
เออ
BMX อะ
BMX นะฮะซื้อมาแต่โครงเอามาทำเองนะฮะ
นาน
ทุกวันนี่ต้องวิ่งไปทำงานเลยนะฮะ <laughs>
แบกโค้งวะ
เสียงใคร เสียงแฟนเหรอ
นะฮะดีเจสามารถเปลี่ยนรถได้ทุกวันนะฮะทางบ้านดีเจค่อนข้างจะมีเงินนะฮะ
นี
โอ้
่
เปลี่ยน สติกเกอร์เอานะฮะวันนี้อยากขับเบนซ์เราก็เอาโลโก้มาติดนะฮะ
นั่นนะ
<laughs> แหมนะฮะในห้องนี้มีกี่คนครับเนี่ย
มันมีเท่าที่เห็นแล้วครับ
อ๋อมี8คนนะฮะ
10ไม่ใช่เหรอ
ดีเจยังไม่รู้เลยฮะว่า ชื่ออะไรเนี่ย
ณเดชน์ครับ
โอ้โหย
อ๋อฮะ สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะคุณณดาก็ณเดชน์นะฮะ
<laughs> ครับผม ณเดชน์ครับเมียณดา
เออ
เอาฮะทางใน Need for Speed นะฮะคุยกันไม่หยุดเลย เจนนะ ไม่ทราบว่าในนี้มีคุณฮอลลี่ดากอนหรือเปล่าฮะ
ไป
นี่น่าจะอยู่ในเกมนะฮะ
รู้สึกเนี่ย มาดีเจเรามาขับเบนซ์กันเหมือนกันดีกว่า อยากจะเหมือน
เอานะฮะดีเจขับเบนซ์กากๆนะฮะ
บินผมหายไปแล้ว
โอ้ชีวิตอย่างนี้30 ล้านแล้วในคันเนี้ย
เอานะฮะ เอานะใครที่ยัง เข้ากรุ๊ปนะฮะ อยากคุยกันทุกคนเลยนะฮะไปทางหน้า Facebook นะครับ คนในปาร์ตี้นี้นะฮะ
มาแล้วครับ แฝดดีเจ
เอานะโหลดกันเลยนะฮะ Facebook นะฮะมีคนเอาไปแปะทางหน้า Facebook แล้วนะฮะโหลดกันเลยนะฮะเราจะได้ไม่ต้องปาร์ตี้กันนะฮะตอนนี้ดีเจอยู่ในห้องเรียบร้อยนะฮะ อ๋อนะฮะ ตอนนี้ ดีเจอยู่ในห้อง TeamSpeak ด้วยนะฮะคุยกันได้ตลอดนะฮะไมค์เปิดตลอดนะฮะ โหลดได้ทั้งหน้า Facebook นะครับโหลดได้เลยนะฮะ ไม่ต้องสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับโหลดขึ้นมาแล้วนะฮะ
ตื่นเต้นคนลุก
ใช้ง่ายๆครับใช้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากครับลองโหลดดูนะฮะ มันจะมีเว็บให้โหลดอยู่นะฮะกดเน็กๆๆๆไปฮะดีเจก็มั่วมาครับ
กดยังไงนะครับ ดีเจรถสวยไหม
เอาฮะขอบคุณนะฮะ
ต้องมุมสูงได้ด้วยนะหมุนสปริงกล้องก็โชว์มืออย่างเงี้ยแบบ
งามทั้งนั้นเลยแต่ละคัน
ก็มีถามเพื่อนแล้วจ้างมา 50,000
สุดยอดสุดยอด
เอาฮะ
มีวิดีโอมี
Need for
คนมามีตากล้องมา4 คนอ่ะ
นะฮะ ชาว Need for Speed World นะฮะหล่อๆกันทุกคนเลยนะฮะ
เฮ้ยสุดยอด
จริงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
จันจ้า
อ่ะ
กล้องตั้งอยู่ตรงนี้ได้กล้องวิ่งให้ทุกคนแต่ง
จริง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 
นะฮะหล่อยังไม่พอนะฮะยังมีหื่นกามอีกนะฮะ
บอกแล้วพอเพย์แบ็กออกมาสวย
เมื่อคืนมี
โอ้ยอันนั้นดีเจ
มากเลยอ่ะ
แจกเว็บโหลดด้วยนะฮะ
คนเดียวนั่นแหละ
ก็ให้มันส่งชุดหนึ่งมา
หนัง AV นะฮะ
ก็ได้ขอที่ใช้สไลด์มาให้อยู่แล้ว
คุณปอน 204 นะฮะ มาแปะให้นะฮะ
ให้ที่ดูไง
ประจานเลย
บอกตีแล้ว
ไม่ประจานนะฮะดีเจลง
ที่ไม่เห็นรู้ได้ไง
ร้อยฮะ
เห็นแล้วตีเห็นค่ะ
เป็นภาพไง พอเขาส่งซีดีมาดิ แล้วมีคนขอเขาให้เขาอยากจะ
เอ๊ะมันจะเปลี่ยนชื่อยังไงเนี่ย
เจ๋ว่าตีอะไป
เปลี่ยนชื่อในไหนเอ่ย
ในTeamSpeak เนี่ย
ตรง connection นะครับคุณกดคำว่า connect แล้วข้างล่าง
แต่ถ่าย ตั้งแต่เช้าอะ ขัน หมาก
server address จะมีเขียนว่า nickname ครับคุณใส่ตรงนี้เอาเลย
เห็นในโรงแรม
อ๋อได้ครับผม
ไปอีกห้องนึงแบบสมมติว่า
ครับผมแล้วกด connect เข้ามาใหม่เข้าห้องมาใหม่
ห้องแต่งตัวเจ้าสาวเปิดห้องไว้ห้องเดียวใช่
เปิดไว้สองห้องไงเจ้าเป่าห้องนึงเจ้าสาวห้องนึง
อืม
ยังไงฮะยังไง
ไม่เปิดห้องแต่งตัวเจ้าสาวถือว่าเป็น
ก็ดับเบิลคลิก
คลิกขวาคลิกขวา
เรือนหอ
ที่ชื่อ
ที่
User disconnected from your channel.
change nickname เข้าไปแล้วโคตรเร็วเลย
อ้าว ออกไปแล้ว
โอ้นี่โรงแรมไม่ว่าเรา
ไวเหมือนกันนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนชื่อครับ
User joined your channel.
ก็มี
มาแล้ว
เรียบร้อยฮะมือไวครับผม
โยโกฮาม่า
พอแล้วหูพ่อยังไม่ทันจบงานนะดึงดอกไม้หมดแล้ว
มือไวนะฮะ
ออกไปเข้าต่อ ลุกไปอีกคนนั่นก็ลื้อข้างหลังเลย ดอกไม้แพง
ไม่ต้องไปจัดโรงแรมดู
เอาดีเจหาย
เชิญพวกลูกค้า
เอาฮะในนี้มีใครโหลด TeamSpeak แล้วมั้งครับผม
อะไรตรงนี้เนี่ย
เอาดีเจหนีเราทำไมไปไหนอะเนี่ย
น้องยืนไปไกลๆ น้องอะไรตรงนี้
ยังอยู่ฮะยังอยู่ฮะ <laughs>
หายอ่ะ
อยู่ทางหน้า Facebook นะ
ในเกมครับรถหายไปไหนอะใครลากไปเนี่ย
กลุ่มนู้นเขาคนน้อยกว่า
อ้าวรถดีเจหาย
คันไหนฮะคันไหน ยังจอดอยู่ที่เดิมนะฮะยังไม่หายไปไหนนะฮะ
เจเป็นออแกไน วะ
แป๊บนึงนะ
SLR ครับผมแมคลาเรนฮะ722ฮะลาย722
เจหางานให้เจมีเพื่อนเยอะ
ครบ
เนี่ยถ้าเจรู้ว่าตี้ทำอย่างนี้ได้นะเจก็ให้เพื่อนเจตามตี้คนหนึ่ง
เป็นนะฮะ SLR 722นะฮะ
ไม่ต้องแพงก็ได้10,000ก็พอ
สีขาวฮะลายแถบกลางดำนะฮะ
มันก็เอาเพื่อนมันอยากได้ค่ากล้อง เนี่ยเดี๋ยวปลายปีนี้อีกคู่หนึ่งเอาป่ะจะขายป่ะเดี๋ยวบอกให้
ครบครบ
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นนะ
ต้องเลยตัว
ครับผมเห็นชัดเจนครับผม
ไม่ก็รับไปแค่งานตอนเช้าไงขันมา อาจจะขอเขา 3,000
อ๋อดีเจ
เออฮะเห็นไหม
บาทก็พอไปถ่ายคนเดียว ว่า
ดีเจโดนลากรถไปแล้วเนี่ย
อยู่ข้างอีโวแดงนะฮะเห็นกันไหมเอ่ย
แล้วครับ
แล้วจะเริ่มยังไงเนี่ย
เออทำไมเห็นรถดีเจมสีดำวะ
ติดต่องาน
โคตรล็อกเลยอะ
ตั้งอัดตลอดนะวันนี้15 นาทีต้องกดตรงไหนรายการเนี้ย
โยโกฮาม่านะดีเจ
ไม่รู้ กูไม่เคยใช้ เองอะกูเคยใช้ทุกอย่างอะ
3 วันแล้วมึงตั้งให้กูได้
ดีเจครับรับเพื่อนด้วย
ตั้งอะไรไม่เคยทำเลย
เอ้ยผิดคน ใครไปจอดทับดีเจเนี่ย
ฮะ เป็นแผ่นๆเนี่ย
เนื้อปูเลยนะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
อ่ะรับเพื่อนด้วยนะครับ
ต้องอย่างนี้
แล้วหนูชอบไอเดียมันคือ
722 นะฮะชื่ออะไรครับผมเพื่อนว่า
โต๊ะจีนก็จริงฮะอาหารเสิร์ฟจีนพนา
The Boss ครับ
อะไรนะเดิม
แต่เป็นตักให้
มาตักให้มันมีตักให้
โอเคครับผมรับนะฮะ
แต่ว่ากินโต๊ะ50-60 โต๊ะเลยมั้ย
เนี่ยมีคนแอดผมมานะฮะแต่
เยอะ
100 โต๊ะ
ว่า
ไม่รับก็มีเรื่อง
โอ้
หมดค่า
แหละครับ
น่าจะ
<laughs> นักเลงจริงๆนะฮะ
ห้องนะ
<laughs>
ขับเรานี่
เฮ้ยค่าห้องทำไมแพง
หน้าตาดีไม่พอนะยัง
ไอ
400,000 รวมค่า
เป็นจิโก้ปากซอยด้วย
ท้องโต๊ะแถว
นั่นนะ
นะฮะ
มั้ง
เราเล่นครับแหม
<laughs>
ค่าห้องเหรอรวม
ตายแล้วดีเจออกซอยไม่ได้เลยนะฮะ
3,000
<laughs>